ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชนิดแคปซูล กายาออย เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรก ไชยา มิตรชัยอย่างเป็นทางการ เปิดตัวแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จัสโก้ สามย่านมิตรทาวน์ ออฟฟิศทาวเวอร์ ชั้น ยี่สิบสี่ กรุงเทพค่ะ โดยภายในงานจะได้ฟังรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ รวมถึงความเป็นมาของแบรนด์จากผู้บริหาร พร้อมกระทบไหล่และร่วมพูดคุยกับไชยา มิตรชัย ในฐานะพรีเซนเตอร์คนแรกด้วยค่ะ
การจัดงานวันนี้ก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์กายาออยไว้สำหรับทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ชื่อว่ากายาออยนะครับ มีส่วนผสมของน้ำมันงาดำ น้ำมันงาขาว น้ำมันงาขี้ม่อนนะครับ ก็โดยเฉพาะน้ำมันงาดำงาขาวเนี่ยนะครับนำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะครับ บรรจุในนวัตกรรมของ liquid capsule นะครับ ซึ่งทำให้ ดูดซึมได้เร็วละลายได้ดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม ขาดแคลเซียมนะครับ หรือว่าจะเป็นอยากจะบำรุงกระดูกอะไรต่างๆนะครับและจริงๆก็เหมาะกับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ จริงๆแล้ว Target Group เนี่ยก็ก็ตั้งแต่ คนรุ่นน่าจะสัก สามสิบห้า เป็นต้นไปแล้วกันนะครับ ก็ที่เป็นที่เป็น Target Group ของเรานะครับ ก็ ก็จริงๆคนทั่วไปที่ที่ เป็นคนรุ่นใหม่แล้วกันที่แบบมันยากที่จะต้องไม่เครียด ไม่กินชานมไข่มุก ออกกำลังกายตลอดหรือแม้กระทั่ง จะกินแต่ผักอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง เราก็เลยดีไซน์พัฒนาผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาให้กับทุกๆท่านนะครับ ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาของของคนไทยแทบทุกคนเลย แล้วก็คาดหวังว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะตอบโจทย์คนไทยทุกคน แล้วก็ในราคาที่ที่เรียกได้ว่าโรงงานมาเอง ก็เลยเป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ง่ายนะครับ ประมาณนี้เราก็คาดหวังว่าเราน่าจะได้ ยอดขายจากปีที่แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกสักเท่าตัวหนึ่งได้ครับ ปีนี้น่าจะปิดอยู่ที่ประมาณห้าร้อยล้านนะครับ
ค่ะแล้วพี่เอล่ะคะเป็นไงบ้างคะรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างที่แบบ
ครับนะครับ
ขอบคุณแบรนด์กายเอ่อกายาออยนะครับที่ให้ผมได้เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ในตอนนี้นะครับ
ว่า
ครับ
จริงๆเริ่มจากการพูดคุยกันเนี่ยแหละครับแล้วก็ไปเจอคุณยันชัยในงานบอกเขาเรื่องถึงปัญหาสุขภาพว่าเขาเห็นเราหน้าจออยู่เรื่อยๆบอกโหพี่เอทำงานหนักขนาดนี้พักผ่อนมีบ้างในเรื่องของสุขภาพร่างกายทั้งๆที่เราก็ดูแลตัวเองแต่บอกว่าลองเอานี่ไปทานดูนะกายาออยครับเป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองไว้ใจได้เชื่อถือได้พี่เขาไปดูข้างกล่องเขาให้เป็นกล่องไปเนี่ยนะครับ product เข้าไปเขาไปนั่งดูว่าเป็นงาดำเป็นงาขาวเป็นงาขี้ม่อนซึ่งเราอะรู้สรรพคุณของงาดำและงาขาวอยู่แล้วเพราะจากตัวเองเนี่ยได้สัมผัสมานะครับว่า พวกงาเนี่ยถ้าถ้าเห็นคนเฒ่าคนแก่ที่เขากินเนี่ยครับเขากินงาคั่วถึงได้บอกว่าทำไมเขาช่วยร่างกายเขาได้แล้วเขาอยู่ได้ถึงแปดสิบเก้าสิบร้อยกว่าเขายังแข็งแรง
อืมอืม อืม
แต่นี่คืองาที่สกัดมาแล้วอย่างเข้มข้นน่ะก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองทานเข้าไปแล้วได้ได้ได้ผลกับตัวเองพอได้ผลบอกว่าขอบคุณนะครับที่เจอวันนั้นแล้วก็มอบแต่สิ่งดีๆอันนี้ให้ผมมาเราเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เลยคุณยันชัยบอกว่าพี่เองั้นผมขอทาบทามเลยก็แล้วกัน
ครับ ครับ
<laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ให้ผมหน่อยได้ไหม
เออ ครับ
อ้าวเพราะว่าปลอดภัยหายห่วงไร้กังวลจริงๆครับเราก็เลยทำงานด้วยด้วยความที่ไม่ไม่กังวลเพราะการที่พี่จะรับงานแต่ละงานพวกหนูพวกข่าวก็คงรู้ดีนะครับว่าบางทีเราต้องผ่านการคัดกรองแบบเยอะแยะมากมาย
ครับ อืม ใช่ต้องทดลองก่อนแน่นอน
ทดลองก่อนแน่นอนด้วยนะครับก็เลยพอมาเป็นกายาออยแล้วก็บอกว่าไม่ตะขิดตะขวงใจเลยครับ
ครับ อืม อืมครับ
หลังจากที่พี่เอได้มีการทดลองไปผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์นี้มันใช่สำหรับเราจริงๆ
อันดับแรกเลยที่ได้นั่นนะครับก็คือเรื่องของข้อข้อเข่าแล้วก็การปวดเมื่อยปวดเมื่อยเนี่ยมันจะเริ่มจากข้อมาก่อนแล้วก็ปวดไปหมดเลยครับหลังเหลิงก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยนะครับพี่อะโทษเตียงโทษที่นอน
ครับ
เพราะพี่นอนหลับแล้วพี่ตื่นมาแล้วพี่ไม่สบายตัวแล้วพี่ต้องไปทำงานเนี่ยมันต้องการความเฟรชความ
อาใช่
alert แล้วก็เลยบอกว่าที่พอพอเราได้ทานไปเนี่ยอาทิตย์แรกที่เห็นเลยเนี่ยนะครับหายไปจนเมื่อคืนเนี่ยก่อนที่เราจะมาเนี่ยนะครับก็บอกเลยบอกว่าพี่เล่นลิเกมาก่อนนะฮะเล่นลิเกแล้วก็มาเนี่ยวันนี้ก็คือแบบมันมันเหมือนแบบไออาการปวดเมื่อยนะหายไปที่เห็นเห็นแล้วก็ผลได้ผลเอ่อผลที่ได้ตามมานั่นก็คือการขับถ่ายที่ได้มาจากจากการบางคนมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายด้วยผมบอกว่าลองดูนะครับกายาออยอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ที่ช่วยท่านได้
อา ใช่ครับ
ไม่ต้องไปทานยาถ่ายไม่ต้องไปอะไรเลยใช้ธรรมชาติบำบัดแบบนี้แหละครับดีมากเลย
โอ้ ไม่ต้องครับ ถูกต้องครับธรรมชาติบำบัดจริง ๆ ครับอืม
เพราะฉะนั้นก็เลยความอ่อนเพลียก็หายไป
อืม
จริงๆก็เลย <laughs> บอกว่าเออมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อยากจะแนะนำให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับและโดยเฉพาะคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม ใช่ครับ
กับสตรีทฟู้ดเยอะแยะเลยบ้านเราอะครับของกินก็มากมายก่ายกองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะหาอะไรตัวช่วยดีๆเข้าไปอีกสักหนึ่งอย่างหนึ่งสิ่งอยากให้เปิดใจจริงๆนะครับว่ากายาออยอะคือมีอย.รับรองแล้วโรงงานผลิตก็เป็นโรงงานที่มาตรฐานจริงๆครับ
ใช่ครับ โรงงานมีมาตรฐานครับ อืม
หนูๆน้องๆอยากจะบอกงี้นะครับว่าถ้าเผื่อว่าไม่ต้องรอถึงสามสิบได้ไหมอะอยากจะบอกจริงๆนะ
ครับ ไม่ต้องรอครับทานได้เลยครับ
ไม่ต้องรอเพราะว่า ทานได้เลยเพราะมีผลพลอยได้อยู่หลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะครับจากที่ดรมานั่งคุยเมื่อกี้เนี่ยครับคือเราได้รู้เลยบอกว่ามีวิตามิน
อืม
อี ด้วย
อืม
วิตามิน อี เนี่ยช่วยในเรื่องของผิวด้วยถ้าเผื่อว่าทานอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับมันก็จะจะได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อร่างกายเราก็เลยอยากจะฝากเอาไว้ว่าดูแลร่างกายกันซะตั้งแต่วันนี้นะครับอย่าปล่อยให้มันสายเกินไปกว่านี้
ครับ
นะครับเพราะในในตอนนี้เราอะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยมลภะเอ่อมลภาวะที่มันเป็นพิษ ก็ก็เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงเดี๋ยวสู้งานไม่ได้นะ
ครับ
เราต้องต่อสู้กันต่อ
ใช่
ต้องต่อสู้ต้องแข็งแรงนะครับ
ครับจริงๆแล้วน้ำมันงาดำของเรามันจริงๆในตลาดมันมันมีขายอยู่แล้วเยอะมากหลายแบรนด์เหมือนกัน
อืมอืมอืม
แต่ของเรานี่บอกได้เลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับอยากให้ทดสอบ